อ่ะวันนี้เป็นเศรษฐกิจในทวีปยุโรปนะครับ นักเรียนก็ตอบได้นะฮะ ที่อยู่ในห้องแล้วนะครับ ก็ตอบได้ตรงนี้นะครับ ก็ลักษณะเศรษฐกิจของทวีปยุโรปนะครับ ถ้าภาพจอหายอะไรยังไงนักเรียนบอกครูด้วยนะทักครูบอกด้วยนะครับ ได้ยินไหม อ่ะเงียบอีกอย่าเงียบนะครับ
ได้ยินครับ
เออได้ยินนะเอออ่ะ ลักษณะเศรษฐกิจวันนี้เราไปที่ลักษณะเศรษฐกิจในช่วงของเกษตรกรรมนะครับ ไปที่ด้านเกษตรกรรมของทวีปยุโรปกันก่อนนะครับ ที่จริงมันมีมีหลายหลายตัวนะครับ หลายตัวในทวีปยุโรปเนี่ยที่นักเรียนเข้าใจก็คือเป็นทวีปที่ เก่งทางด้านอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอะไรพวกนี้เขาเขาจะมีความชำนาญตรงนี้มากกว่านะครับ วันนี้นอกจากที่เขา มีความเก่งมีความชำนาญทางด้านอุตสาหกรรมแล้วเขาก็ยังมี ความเป็นเกษตรกรรม มีการเกษตรอยู่บ้างนะครับใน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 บางประเทศ แต่ว่าก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเข้าเป็นการเอ่อเป็นการทำการเกษตรใน ในรูปแบบของอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ ทีนี้มาดูตัวแรกนะครับ เอ่ออุตสาหกรรมการเกษตรในภูมิภาคของทวีปยุโรปนั้นก็จะส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นอุตสาหกรรมเกษตรที่มีคุณภาพสูงเป็นอุตสาหกรรมเกษตรในในรูปแบบของอุตสาหกรรมเลยนะครับ ตัวแรกนะครับการเพาะปลูกมาดูที่ตัวแรกก่อน การเพาะปลูกในทวีปยุโรปนะครับ เดี๋ยวเลื่อน อ่ะการเพาะปลูกในทวีปยุโรปนะครับเพาะปลูกนะครับเอ่อส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณที่ราบของทางภาคเหนือของเยอรมนีนะครับทางภาคตะวันออกของอังกฤษ ทาง ที่ราบบนบริเวณคาบสมุทรอิตาลี นะฮะถ้านักเรียนจำได้นะครับไม่ต้องจำได้แล้วไปไปดูกันเลยนะครับ ถ้านักเรียนเมื่อกี้ที่บอกว่าภาคการเกษตรมันอยู่บริเวณทางภาคตะวันออกของคาบสมุทรอิตาลีอันนี้เราอยู่ที่คาบสมุทรอิตาลีใช่ไหมฮะ ภาคตะวันออกของคาบสมุทรอิตาลีฮะ ทีนี้ภาคตะวันออกของคาบสมุทรอิตาลีถ้านักเรียนซูมเข้าไปถ้านักเรียนเข้าไปดูตรงนี้มันจะมีบริเวณที่ราบขนาดใหญ่ อยู่เยอะมากนะครับบริเวณที่ราบตรงนี้เหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างยิ่งเห็นได้จากนอกโลก นักเรียนเห็นอะไรไหมฮะ มันช้า ภาพช้านิดหนึ่งอ่า นักเรียนเห็นอะไรไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ ตารางสี่เหลี่ยมๆที่นักเรียนเริ่มเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ นั่นคือไร่ฮะไร่นา นั่นคือภาคการเกษตรเลยนะฮะมันจะมีบางส่วนที่ที่เป็นเมือง นะครับบางส่วนที่เป็นเมืองอยู่บ้างเห็นไหมนี่คือเป็นไร่นา นาล้วนๆไม่ปนใดๆนะครับ อันนี้คือภาคการเกษตรที่ที่สามารถเจอได้ในคาบสมุทรอิตาลีและบริเวณทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสทาง ตะวันออกเฉียงใต้ไปของประเทศฝรั่งเศสอันนี้ก็จะเจอเยอะมากนี่คือในคาบสมุทรอิตาลีก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าบริเวณตอนกลางของคาบสมุทรอิตาลีก็จะเป็นภูเขา ใช่ไหมนี่คือภูเขา อ่าภูเขานะครับ ก็จะสลับกับ การเกษตร การเกษตรแล้วก็สลับกับการเกษตรกับเมืองอะไรเงี้ยก็สลับกัน บริเวณที่มีชุมชนหนาแน่นอะไรเงี้ยก็จะมีเห็นไหมก็จะเป็นเมือง อ่า อันนี้คือภาคการเกษตรนะครับนอกไม่ใช่แค่อิตาลีอย่างเดียวนะครับบริเวณทาง ภาคเหนือ ไม่ทางภาคเหนือทางตอนเหนือของทวีปก็จะมีภาคการเกษตรเยอะนะครับ ภาคการเกษตรเยอะเช่นเดียวกันทางใต้นี้ที่นักเรียนเห็นก็ ที่จำได้ใช่ไหมฮะก็คือ เทือกเขาแอลป์นะครับที่ที่เราเจอตรงนี้คือเป็นเทือกเขาแอลป์นะฮะ อ่า นอกจากนั้นนะครับนอกจากนอกจาก คาบสมุทรอิตาลีที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับคาบสมุทรอิตาลีแล้วในประเทศในประเทศยูเครนในประเทศอะไรตรงนี้ก็จะมี ก็จะมี การเพาะปลูกอะไรตรงนี้ด้วยเพราะอะไรเพราะมีแหล่งน้ำที่เพียงพอดินอุดมสมบูรณ์ ในคาบสมุทรอิตาลีเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินจากอะไรนะภูเขา โดยเฉพาะดินจาก ภูเขาไฟเนี่ยดินภูเขาไฟเหมาะแก่การเพาะปลูกว่าดินดีมีแร่ธาตุสูงหรือว่าดินบริเวณทางตอนเหนือ ของเยอรมันทางด้านตะวันออกของอังกฤษอะไรเหล่านี้มันเป็นดินที่เกิดจากการตกตะกอนของแม่น้ำ นะครับทางภาคตะวันออกของอังกฤษใช่ไหมฮะก็เป็นดินที่เกิดจากการตกตะกอนของแม่น้ำ อ่ะตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไกลๆอันนี้ปากแม่น้ำใช่ไหมฮะบริเวณปากแม่น้ำตรงนี้บริเวณปากแม่น้ำเอ่อฮัมเบอร์นะครับของอังกฤษ จะได้สองฝากฝั่งของปากแม่น้ำของอังกฤษนี่ทางด้านภาคตะวันออกของอังกฤษไหมฮะตรงนี้ก็จะมี นักเรียนเห็นเขียวๆแล้วเป็นตารางเหลี่ยมๆใช่ไหมฮะอันนั้นคือไร่นา นั่นคือ ภาคการเกษตรของอังกฤษ นะครับ เพราะบริเวณดินดินตรงนี้มันดินดีฮะดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูกดินดีเกิดจากอะไรเกิดจากการตกตะกอนของของแม่น้ำอะไรต่างๆเอ่อไม่ใช่แค่อังกฤษนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างรอบรอบที่แล้วเราเคยยกตัวอย่างเราเคยพาไปปากแม่น้ำอูรานใช่ไหมฮะ อ๋อปากแม่น้ำวอก้า อ่า ปากแม่น้ำวอลก้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับไปที่แม่น้ำวอลก้า หลงฮะหลงนิดหน่อยนี่ปากแม่น้ำวอลก้าตรงนี้ก็เหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างยิ่ง นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะอะไรฮะ เพราะดินดีฮะดินอุดมสมบูรณ์เป็นดินปากแม่น้ำดินเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำจะเรียกว่าเดลต้าตรงนี้เหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะเป็นดินดินที่ เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ของตะกอนซากพืชซากสัตว์ที่น้ำมันพัดพามาแล้วก็มาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย นี่คือการยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพ ทีนี้ การเกษตรที่มีความสำคัญนะครับโดยเฉพาะพืชผลการเกษตรที่มีความสำคัญก็ส่วนใหญ่นะครับในยุโรปจะนิยมการปลูกข้าวสาลีนะครับการการปลูกข้าวสาลี ถั่วมันฝรั่งข้าวโพดหรือว่าข้าวบาเล่แอปเปิลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะก็จะมีความสำคัญตรงนี้มากนะครับก็เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชที่ ที่หล่อเลี้ยงนะครับใช้ในการเลี้ยงประชากรในทวีปยุโรปนะครับ อ่ะส่วนประเด็นต่อมา การเลี้ยงสัตว์ในภูมิภาคทวีปยุโรปนะครับก็จะเลี้ยงในบริเวณที่มีอากาศที่ไม่หนาวจัดมากเกินไปอยู่ในเขตส่วนใหญ่ยุโรปที่นักเรียนรู้อยู่แล้วก็คืออยู่ในเขตอบอุ่นใช่ไหมครับ แต่จะเขตอบอุ่นเขตอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบ่งแบ่งโซนไปด้วยนะครับไม่ใช่ เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้แบ่งโซนหรอกเขาเรียกว่ามันเหมาะแก่การเลี้ยงอะไรก็จะ จะจะเลี้ยง สัตว์เหล่านั้นนะครับเหมาะแก่การปลูกพืชอะไรก็จะก็จะปลูกพืชอย่างนั้นไม่ใช่เหมือนประเทศไทยนะครับ ของของไทยเรานี่คือ ภาคอีสานนี่น้ำน้อยใช่ไหมแต่เราก็ไปทำอะไรฮะ ไปปลูกยางพารา ยางพาราใช้น้ำน้อยก็จริงแต่ยางพารามันต้องอยู่ในที่ชื้น ที่ชื้นนะแต่ภาคอีสานมันแห้งแล้งแล้วมันชื้นไปปลูกยางพาราเอาเอาปลูกได้ก็ปลูกนะครับแต่ต้องเป็นแถบสกลนครเนาะต้องต้องแถบฝั่งนู้นไปนะครับเพราะว่าฝั่งอีสานเนี่ยถ้าน้ำเยอะต้องไปแถบสกลนครแถบปากแม่น้ำอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ ว่าการเลี้ยงสัตว์ในภูมิภาคทวีปยุโรปนะครับก็ยกตัวอย่างนะครับ ภูมิอากาศ แบบเมดิเตอร์เรเนียนก็จะมีการเลี้ยงโคเนื้อแกะนะครับ บริเวณชายฝั่งตะวันตกก็จะมีการเลี้ยงโคนมสุกรสัตว์สัตว์สัตว์ปีก เป็ดไก่อะไรว่าไปเขตทุนราก็จะเลี้ยงกวางเรนเดียร์ เขตทุ่งหญ้าสเตปก็จะเลี้ยง พืชจำพวก แพะแกะม้าและเนื้ออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับคือถ้านักเรียนออกจากคลาสไปนักเรียนมันจะเห็นนะครับว่าใครออกบ้างเพราะครูอัดวิดีโอไว้ด้วยนะครับอ่าก็จะเห็นนะครับว่าใคร ใครเทวิชาครูนะครับอ่าไป ยกไปยกตัวอย่างแถบแถบทุ่งหญ้าสเตปนะครับแถบทุ่งหญ้าสเตปที่มีการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงม้าเลี้ยงเนื้อเนื้อตรงนี้เป็นเนื้อวัวนะฮะ แถบทุ่งหญ้าสเตปนักเรียนจำได้ไหมว่าเราเรียน เอ่อเรา เราไปในเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วทีนี้สภาพภูมิอากาศใน ที่เป็นทุ่งหญ้าสเตปเนี่ยก็จะเป็นทางตอนเหนือของทะเลสองทะเลนี้ก็คือทะเลดำกับทะเลแคสเปียนทะเลดำจะอยู่ทาง ซ้ายทะเลแคสเปียนจะอยู่ทางขวาในหน้าจอตอนนี้นะครับ อ่าอยู่หัวครูนี่คือทะเลแคสเปียนนะครับมีอาเซอร์ไบจานอยู่ตรงนั้นนะครับจอร์เจียอยู่ตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นเป็นเอเชียตรงนั้นเป็นเอเชียแล้วนะครับอ่า บริเวณตอนเหนือตรงนี้แหละฮะตอนเหนือตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์นะฮะเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ จะเห็นได้ว่ามันจะมี พื้นที่โดยเฉพาะที่ราบลุ่มแม่น้ำ นะครับที่ราบลุ่มแม่น้ำอย่างน้อยก็จะเป็นวอลก้าที่เราเห็นนะครับอย่างน้อยเป็นวอลก้าอันนี้เป็นวอลก้า บริเวณตรงนี้เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์นะครับเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์เป็นอย่างยิ่งและเหมาะแก่การปลูกพืชด้วย นะครับอย่างที่เราทราบกันปลูกพืช นะครับอันนี้คือผลของการกระทำของแม่น้ำวอลก้า ไล่เลี่ยตรงนี้ก็คือ ที่นักเรียนเห็นเป็นตารางตารางเล็กๆอะไรตรงนั้นในแผนที่ใน Google Earth ตอนนี้นะครับก็นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่ามันเป็น โอ้โห นี่คือไร่นาในการเพาะปลูกสลับกันกับพื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เหมือนกันนะครับอยู่แม่น้ำแม่น้ำดอนตรงนี้นะฮะแม่น้ำดอนแม่น้ำวัวก้า นะครับ อ่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างการเลี้ยงสัตว์ตรงนี้นะครับส่วนตัวต่อมานะครับการทำประมง การทำประมงทำประมงตรงไหน มันบอกว่า ยุโรปมีอากาศที่เหมาะแก่การทำประมงโดยเฉพาะตอนกลางของทะเลเหนือที่เรียกว่าด็อกเกอร์แบงก์ด็อกเกอร์แบงก์เกิดขึ้นจากการกระทำของกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือจำไว้ดีๆนะฮะ กระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือ กระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนืออันนี้ กับกระแสน้ำเย็นกรีนแลนด์สองตัว กระแสน้ำเย็นแอตแลนติกเหนือกับกระแสน้ำเย็นกรีนแลนด์มีผลทำให้เกิดเป็นด็อกเกอร์แบงก์เพราะ กระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็นมาเจอกันมันจะกลายมันจะมี อะไรนะเขาเรียกว่ามันจะเป็นกระแสน้ำที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของแพลงก์ตอน ทีนี้แพลงก์ตอนเป็นอาหารของสัตว์น้ำ นะครับอย่างปลาแซลมอน ปลาคอกแฮมลิบัตนะครับหรือว่า ในทะเลสาบแคสเปียนที่เราเจอเมื่อกี้กับทะเลดำ ตรงนี้ก็จะมี เอ่ออะไรนะเขาก็จะมีการทำการประมงด้วยนะครับแต่ไปดูที่การทำประมงตรงนี้นะครับประมง ประมงจะทำบริเวณทางตอนเหนือของทะเลเหนือตอนกลางตอนกลางของทะเลเหนือบริเวณนี้นะครับจะมีนี่ต้องหมุนตรงนี้นะครับ กระแสน้ำเย็นกับกระแสน้ำอุ่น มาปะทะกันบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ก็ก่อให้เกิดเป็นอะไรก่อให้เกิดเป็น ก่อให้เกิดเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนครับแพลงก์ตอนซึ่งแพลงก์ตอนนี้เป็นอาหารของสัตว์ในน้ำโดยเฉพาะปลาเป็นอย่างยิ่ง บริเวณตรงนี้บริเวณตอนกลางของทะเลเหนือจึง จึงกลายเป็น สถานที่ที่เหมาะแก่การ ทำการประมงโดยเฉพาะอุตสาหกรรมประมงในทวีปยุโรปนะครับอันนี้เป็น Dogger Bank นะครับ Dogger Bank ในทวีปยุโรปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น กระแสน้ำ จากกรีนแลนด์นะครับกรีนแลนด์ไหลลงมาเป็นกระแสน้ำเย็นกรีนแลนด์นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะไหลขึ้นไปไปปะทะกันนะครับก็คือเป็นกระแสน้ำเย็นของแอตแลนติกนะครับแอตแลนติกตอนเหนือนะครับ กระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือนะครับพูดผิดใช่ไหมครับเมื่อกี้กระแสน้ำเย็นว่า อ่ะ ก็จะเจอ Dogger Bank และทีนี้ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในทะเลดำและในทะเล แคสเปียน ก็มีการทำประมงด้วยเช่นเดียวกัน นะครับในแม่น้ำวอลกาก็มีการทำประมงด้วยนะครับก็มีการทำการประมงโดยเฉพาะมีการเลี้ยง ปลาจับปลาอะไรนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นกันเยอะพอสมควรนะครับ ที่ ปลาที่จับได้มากครับปลาที่จับได้มากส่วนใหญ่จะเป็น ปลาที่จับได้มากคือปลาสเตอร์เจียนนะครับ ปลาสเตอร์เจียนปลาสเตอร์เจียนนี้เอามาทำไข่ปลาคาเวียร์ ไม่ใช่เอามาทำไข่คาเวียร์อย่าใส่ปลาไป นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนจะกินคาเวียร์นะครับ กินไข่คาเวียร์นักเรียนกินไข่ของสเตอร์เจียนนะครับซึ่งปลาคาเวียร์ไม่มีนะครับ <laughs> ในเข้าใจนะครับเออ ว่า ผมแม่ถามว่าเออกินอะไรกินกินกินไข่คาเวียร์ค่ะอ๋อแม่ก็จะรู้ทันทีอ๋อ ลูกกินสเตอร์เจียนลูกไม่ได้กินคาเวียร์หรอกสเตอร์เจียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าส่งออกในประเทศรัสเซียนะครับก็ เยอะนะครับรัสเซียนี่หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่อย่างที่ผ่านมาเป็นแร่เป็นอะไรใช่ไหมครับ หลาย หลาย หลายอุตสาหกรรมรัสเซียก็ได้ ได้อิทธิพลในการส่งออกตรงนี้ไปเพราะว่าทรัพยากรเยอะพื้นที่มีเยอะทรัพยากรก็สามารถค้นหาได้เยอะ ทั้งแก๊สเอ่ยทั้งแร่เอ่ยทั้ง เดี๋ยวก็จะมีป่าด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นการส่งออกไข่คาเวียร์ของรัสเซียนี่ อันนี้ก็จะเป็นการทำป่าไม้ของรัสเซีย แต่ว่าเป็นของยุโรปก่อนแต่รัสเซียก็ส่งออกไม้เก่งเหมือนกันนะครับอันเนื่องมาจากก็มีเขาเรียกว่า มีการ เอ่อเขาเรียก มีการทำเป็นป่าเศรษฐกิจ ถึงเข้าใจไหมฮะป่าเศรษฐกิจหมายความว่าป่าที่ปลูกไว้หลายๆแปลง แล้วทยอยตัดทีละแปลงปลูกเพิ่มหนึ่งแปลงตัดสองแปลงปลูกเพิ่มสองแปลงตัด สามแปลงปลูกเพิ่มสามแปลงวนอย่างเงี้ยเรียกว่าป่าเศรษฐกิจซึ่งเป็นการอนุรักษ์ป่าของทวีปยุโรปซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ได้ผลพอสมควร ส่วนใหญ่ป่าในทวีปยุโรปก็จะเป็นป่าไม้อ่อนนะครับ อย่าง ในประเทศนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์รัสเซียเนี่ยเอาไม้ไม้ไม้อ่อนเหล่านี้ไปทำเป็นกระดาษนี่กระดาษหรือเครื่องเรือนหรือเฟอร์เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์นะครับ โดยเฉพาะบริเวณบอสเนียสวีเดนฟินแลนด์ตรงนี้ก็จะมีการทำป่าเยอะแต่เอาละ รัสเซียฮะ รัสเซียต่างหากนะครับมีการปลูกป่าเพื่ออุตสาหกรรมมากที่สุดของโลก นะครับและก็เป็นพื้นที่ที่มีการนำเข้าไม้เนื้อแข็งจากป่าเขตร้อนไม้เนื้อแข็งจากป่าเขตร้อนก็คือป่าในแถบละติจูดต่ำรัสเซียอยู่อยู่ในละติจูดสูงก็คือเป็นป่าไม้เนื้ออ่อนก็คืออยู่กับหิมะอยู่กับอากาศอบอุ่นอยู่กับเย็นไม้เนื้อแข็งก็จำพวกไม้สักไม้พยุงไม้มะค่าอะไรพวกนี้ก็จะเจอในแถบ ละติจูดต่ำหรือในแถบศูนย์สูตรเยอะนะครับอันนี้ก็เจอตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะทั่วไปทางเศรษฐกิจในช็อตของเกษตรกรรมของทวีปยุโรปนะฮะนี่คือเป็นเกษตรกรรมของทวีปยุโรปนะครับก็มีการเพาะปลูกมีการเลี้ยงสัตว์มีการทำประมงมีการทำป่าไม้นะครับก็แตกต่างแต่ละพื้นที่ไปนะครับก็บริเวณตรงนี้ใช่ไหมฮะที่ที่เราจะเจอป่าเยอะนะครับนี่อ่าวบอสเนียทะเลบอส บอสเนียนะครับก็ไป ตรงนี้ป่าก็จะเยอะนะครับนี่ป่าเยอะทำป่าเยอะอ่าวบอสเนียไปยาวไปถึง รัสเซียนะครับทางตะวันออกของรัสเซีย นะครับไซบีเรียก็จะเป็นไทก้าใช่ไหมก็เป็นป่าไทก้าป่าสนเนาะเป็นป่าสนในไซไซบีเรียก็จะ ส่วนหนึ่งก็จะ ไม่ไม่ไม่ไป ตัดตรงนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการทำเป็นอะไรนะป่าเศรษฐกิจเยอะนะครับอ่ะในภาคของการเกษตรนักเรียนมีอะไรสงสัยถามไหมครับถามมาถามมาได้นะครับ ถามเร็ว ถามเร็วจ้ะ อ่ะเงียบอีกแล้ว ห้องนี้ชอบเงียบอ่ะ เงียบเงียบจะเงียบอะไรกันนักหนาฮะ ว่าหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะในขณะนี้
ไม่ไม่รู้จะถามอะไรครับ
เอาไม่รู้จะถามอะไรงั้นกูถามดีกว่านะครับ ถามเรียงตามเลขที่ไหมครับ วันนี้หายไปสองคนนะครับสองคนนั้นเดี๋ยวไปตามเรียนย้อนหลังด้วยนะครับ อัดวิดีโอให้แล้วนะครับกฤษดา กฤษดาครับกฤษดา Good morning กฤษดา นี่ไงกฤษดากฤษดาหายไปไหนกฤษดา มาแล้ว
มาครับ
มาแล้วต้องเรียกดังๆกฤษดาถึงจะมา ไปเข้าห้องน้ำอยู่เหรอ
ที่ผมไปขี้มา
อุ๊ย แหม เข้าห้องน้ำก็ได้ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าทำกิจกรรมอะไรอ่ะ ถามสั้นๆง่ายๆฮะบริเวณที่มีการ ปลูก พืชเยอะๆอยู่บริเวณไหนฮะ อย่าเงียบนะอย่าเงียบนะ อันนักเรียนคนอื่นเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวกูจะถามกลับไปนะฮะ เตรียมตัวนะฮะ บริเวณที่มีการปลูกพืชเยอะฮะบริเวณไหนครับ อ่า กล้องอยู่ตรงนี้นะครับคุณต้องมองกล้องตรงนี้ นะครับ แต่ครูมองนักเรียนดีกว่าครูว่า เร็ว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 กฤษดาตอบได้ไหมครับ อย่าเงียบใส่ครูสิ บอกว่าอย่าเงียบไง
ผมครับผมครับ
อากิติคุณกิติคุณตอบได้เหรอ
เยเยอรมนีหรือเปล่าครับ
อ่าแถบเยอรมันใช่ไหมแถบเยอรมัน ถามว่าทำไมเยอรมันมีการปลูกพืชเยอะ
ดินดินดีครับ
ดินดีอันนี้มาเกิดมาจากอะไรฮะ ดินดีหนึ่งดินดีสอง
ตกละคร
สองก็คือมีน้ำไง อย่าลืมว่าเยอรมันอยู่ในชื้นภาคพื้นสมุทรชื้นชื้นนำหน้าใช่ไหมชื้นนำหน้าแสดงว่ามี มีฝนเยอะ ใช่ไหมครับอ่าบริเวณตอนในก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นชื้นภาคพื้นทวีปชื้นภาคพื้นทวีปแสดงว่า มีฝน แต่มันอยู่ข้างในในไหนในทวีปก็มันก็ยังชื้นอยู่ใช่ไหมฮะน้ำมันก็ดีด้วย น้ำก็มีนะครับน้ำดีบริเวณแม่น้ำปากแม่น้ำดินดีน้ำดีปากแม่น้ำนะครับบริเวณของตรงเนี้ย นะครับบริเวณ เอ่อ มันก็จะมีแม่น้ำเยอะนะครับอย่างเช่นเอ่อแม่น้ำ ลัวเออ ก็ได้ลัว นะครับ วันก่อนครูไปที่อ่าวบิสเคไปให้นักเรียนดูสัตว์ประหลาดใช่ไหมฮะบริเวณปากแม่น้ำ ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมรัตนโกสินทร์มาอีกแล้วลายมาอีกแล้ว อ่า นี่นักเรียน อันนี้ครูให้ดูแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือสัตว์ประหลาดใช่ไหม อันนี้คืองูยักษ์นะครับที่เป็นประติมากรรมของชาวจีนนะ ก็มาสร้างไว้ที่อ่าวบิสเคบริเวณปากแม่น้ำ ของของอะไรนะของ ของฝรั่งเศสตรงนี้นะครับ ก็ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าเป็น พญานาคที่นึกว่าไม่ใช่นะครับเป็น เป็นอะไรนะประติมากรรมนะครับของ ของ ชาวจีนกูจำชื่อไม่ได้นะครับว่าเป็นใครแต่ว่าเป็นเป็นชาวจีนนะเออแล้วมาสร้างไว้ที่นี่นะครับ อ่า เพื่อความสวยงามมั้งฮะ อันเนี้ยบริเวณนี้สองฝั่งเห็นไหมสองฝั่งแม่น้ำ นักเรียนจะเห็น เหลี่ยมๆเป็นไร่นานะครับก็สองฝั่งแม่น้ำเลยนะดินดีน้ำดี อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเหมาะแก่การเพาะปลูกฮะ ต่างกับประเทศไทย ต่างกับประเทศไทย ประเทศไทยเป็นอะไรฮะ ถ้าดินดีน้ำดี ประเทศไทยจะเอาไปทำอะไรฮะ เดี๋ยวกูหมุนไปหาประเทศไทย ดินดีน้ำดีขนาดนี้ประเทศไทยเอาไปทำอะไร เอาไปทำเมืองหลวง กรุงเทพมหานครนะครับนนทบุรี สมุทร หลายๆสมุทรสมุทรสาครสมุทรปราการ สมุทรสงคราม และทางตอนเหนือขึ้นไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านตรงนี้ เหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งน้ำดี น้ำ นักเรียนก็เห็นอยู่แล้วเวลาน้ำท่วมกรุงเทพเป็นยังไงน้ำเยอะไหมล่ะเออเยอะ นะครับ ว่าครูมันมันเกิดขึ้นจากมันขวางกั้นทางขวางทางน้ำหรอกเมืองมันขวางทางน้ำไม่ใช่ นักเรียนลองสังเกตพระนครศรีอยุธยานะครับ กรุงศรีเนี่ยน้ำท่วมทุกปี น้ำท่วมกรุงศรีทุกปี และมีประวัติยาวนานว่าน้ำท่วมทุกปีตั้งแต่กรุงศรีแตกพม่าล้อมรอบกรุงศรี แปดเก้าเดือน กรุงศรียังไม่แตกเพราะอะไรฮะ มันมีช็อตหนึ่งฮะ ช็อตหนึ่งก็คือน้ำท่วมกรุงศรีฮะ เออพอน้ำท่วมกรุงศรีพม่า พม่าจะตีกรุงศรีได้ไหมฮะ พม่าก็ต้องถอยไปอยู่บนเนินไปอยู่บนควนไปอยู่บนที่สูงใช่ไหมฮะ นั่นแหละฮะบริเวณตรงนี้จึงเหมาะแก่การเพาะปลูกมากเพราะน้ำดี น้ำดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สมัยกรุงศรีตั้งแต่โอ้นาน ใช่ไหมฮะน้ำดีดินดีด้วย ดินดีดินอะไรฮะ ดินที่มันเกิดจากการตกตะกอนของแม่น้ำที่มันชะล้างที่มันเอาตะกอนมาดองเอาไว้ดองดองดองเอาไว้ฮะงอกออกมาเนี่ยเนี่ย ปากแม่น้ำเนี่ยดินดีมากเหมาะแก่การเพาะปลูกแต่ของเราทำอะไรฮะ นั่นแหละฮะ ของเราเอามาสร้างเป็น
เมืองหลวง
เมืองหลวงเออเอาเข้าไป ที่จริงนะกรุงเทพมหานครเนี่ยควรไปตั้งอยู่นู่น นครนายกนู่นนะครับ มันถึงจะโอเคเพราะว่า ถ้านครนายกนี่มันจะยังไงเขาเรียก น้ำท่วมน้อยมันแต่ว่ามันก็จะ มันจะน้ำท่วมน้อยก็ไม่ได้อีกนครนายกชื่อมันอยู่ในนครนายกนะครับ มันเกิดถ้าความเป็นมาของชื่อนครนายกก็คืออันเนื่องมาจากเกิดน้ำท่วม และทีนี้ก็ เป็น น้ำท่วมทั้งเมืองอ่ะเออแล้วก็ต้องแก้ปัญหา ชาวนาชาวไร่นะครับก็ยกทั้งนครเลยคือยกผลประโยชน์ให้ก็จ่ายเบี้ยเลี้ยงเบี้ยหวัดอะไรให้ ดูแลกันไป เอออันนี้คือพูดคร่าวๆนะไม่ได้เลิก พูดแบบ ที่มาของนครนายกอ่ะเออ ยกทั้งนาทั้งไร่คือ คือจ่ายให้จ่ายค่าทดแทนอะไรให้เออประมาณนั้นนะครับก็เอาแบบคร่าวๆไว้แล้วกันนะครับไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังนะอ่ะ ทีนี้ มันต่างกับยุโรปไงยุโรปเนี่ยปากแม่น้ำว่าบริเวณแม่น้ำนี่คือเหมาะแก่การตั้งเมืองแต่ส่วนใหญ่มันเหมาะแก่การตั้งเมืองอยู่แล้วปากแม่น้ำในอังกฤษก็ลอนดอนก็อยู่แถบแม่น้ำแซนใช่ไหม เออ ก็มันมันก็เหมือนกันฝรั่งเศสก็เหมือนกันก็มันก็อยู่ในบริเวณแม่น้ำอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมฮะ เออ มันจะนั้นอะไรล่ะ นะครับ เนี่ยบริเวณฝั่งบริเวณตะวันออกของฝรั่งเศสเป็นต้นไปนะครับยาวไปนู่นเลยนะเหมาะแก่การตั้งเอ้ยเหมาะแก่การทำการเกษตรนะครับตรงนี้ก็เหมาะ นะครับมีเมืองด้วยนะครับเหมาะแก่การทำเกษตรนะฮะแล้วก็จะมีสลับด้วยภูเขาเล็กน้อย ตรงนี้เป็นแม่น้ำใช่ไหมคดเคี้ยวด้วย นักเรียนจะเห็นแอก ที่เป็นผลการกระทำของแม่น้ำใช่ไหมฮะตรงนี้แอก นี่มันจะมีแอกเยอะนะครับ อ่า อย่าบอกว่าค้างอีกนะครับอ่าค้างแล้วล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแอกนะครับเห็นไกลๆตรงนี้เป็นแอกโค้งๆฮะเว้าๆแหว่งๆนั้นคือให้ดูครูให้ดูมา สองสาม ครั้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นผลการกระทำของแม่น้ำอีกนะฮะ ไอ้พวกแอกตรงนี้ก็ดินดีฮะเหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะว่า มันเคย มันเคยเป็นน้ำท่วมถึงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาไปดัดแปลงนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้เป็นผลของการกระทำ ตรงนี้แม่น้ำไรส์นะครับแม่น้ำไรส์ ที่เรารู้จักกัน เนี่ย โค้งๆตรงนั้นก็เป็นแอก แต่นี่ของของเขาเอามาดัดแปลงเป็นอะไรแล้วไม่รู้นะ ดัดแปลง หลายที่นะครับวอก้าที่ก็ให้ดูไปแล้วนะครับ วอก้า ให้ดูไปแล้วนะ อ่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับด้านบนบอสเนียอาบอสเนียก็จะเป็น ป่านะครับบริเวณ ทะเลเหนือก็จะเป็นด็อกเกอร์แบงค์เหมาะแก่การทำการประมงนะครับอ่ะในภาคการเกษตรวันนี้มีนักเรียนสงสัยอะไรไหมครับ อ่าน่าจะพอสมควรในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ ทบทวนกันนะครับ จะลงไปในคลาสรูมนะครับนักเรียนก็อย่าลืมนะครับเข้าไปทำด้วยนะครับ